สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกับน้องหญิงเด้อจ้า ตำบักหุ่งใส่อีปูน้อย มามามา ข้าวเหนียวนึ่ง มื้อนี้ตำอีปูน้อยจ้า ใส่ซ้อน อันมารยาท แบบหวานจ่วยๆ ดูสินี่ ไงเด้อนี่ อู้ อีปู ปู ถั่วแขกก็หวานนะ มักกิน ปู มัน มันหวานเบิ่ง ฮะ มันก็ผู้เดียว กินเฮ็ดผู้เดียว มัก มีความสุข สงสารผัวข่อย ผัวข่อยเฮ็ดงานหนักหนัก แม่ก็ เฮ้ย โจ เห็นตอนน้อยๆ ข่อยกับไอ้ฝน หมู่ข่อยเด้อ อยู่บ้านเดียวกัน หากิน ส่วนกบ จับปลาข่อน เก็บบักหอย หาปู ไปเบิด จับกบ ไต่กบ แต่น้อยๆ เด้ ไอ้มาบ่ได้พ้อกันเลย มุงนี่มันแพง ข่อยจับเอาเบิดเลยจังซี้นะ จังซี้แหละ อยู่ต่างแดน มันไม่กี่พี่น้อง บ่เคยเอ่ยปากขอ คันถามไป คันเขาปฏิเสธ เฮาก็เสียใจแม่นบ่ ปู่แม่ย่าข่อยก็บ่เคยไปรบกวนเขาเด้ เฒ่าแล้ว 40 กว่าแล้วนะ ได้อยู่หม่องใดมีความสุขข่อยก็เฮ็ด ข่อยอยู่กับลูกกับผัวข่อยมีความ เสียเวลาถิ่มจังซี้นะ มา แล้วผัว ด่าแล้วก็สงสารเลยผัว ผู้ใดด่าผัวเป็นคือข่อย ครับ ช่วยอยู่อีปู ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ